สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
Lasse.
ลัสเซ
ลำ
Where you come
แมมอนแมมอนแมมอน
Where you come from?
สวีเดน
สวีเดน
อ๋อ
มาจากสวีเดนใช่ไหมครับ
ฮัลโหล
อันนี้มาจากลำปาง
ลำปาง
อยู่ลำปาง
อ๋อ
อ๋อแล้วมาที่นี่เพื่ออะไรครับรู้ไหม
เอายามาทา
อ๋อเอายามาทาให้กับน้องๆอืม
อ๋อ ปีกปีตัวละ20 Samalla vuo, Lasse vuo sama, sen
อืม
haasiet vuo, kuut, ha, toi vuo, havan, usai, samvan. Sitten on kaikki riiri.
อืม
3 วันหายตั้งใจมาเลยนะเนี่ย
อ๋อตั้งใจมาเพื่อจะทายา3 วันหายแน่นอน
อ๋อ
ยาอะไรเอ่ยขอดูหน่อยได้ไหม
อ๋อ
มันเป็น
เปิดดูได้ไหม Open Open Open
ยาทา
อืม
โอ้ เป็นยาทาผิวหนัง
เป็นครีมเป็นครีม
เป็นครีมเป็นยาทาผิวหนัง มารักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคผิวหนัง
มาช่วยมาช่วยมาจาก
10
อืม
ลำปาง
minuutti no gap. 10 minuutti no gap.
อืมขอขอบคุณมากขอขอบคุณมากอันนี้จ้างรถมาเลยเหรอ
ไม่ใช่จ้างคนขับมาไอ้คนมาเป็นเพื่อนเฉยๆ
อ๋อจ้างคนมาเป็นเพื่อนเฉยๆจากลำปาง
4,000 บาท
มาโอ้โหจ้างมา4,000มาจากลำปาง
มาหลายวัน
โอ้มาหลายวันใช่ไหม
มา3 วันแล้ว
แต่ 4,000นี่ถูกนะไม่แพงนะ นะโอ้โหมาหลายวันแล้ว
3 วัน
เพื่อจะมาหาด็อกเตอร์ฟิต
มาหาพีรพันธ์เพชรขาว
หมอปลา ใช่ไหม You know okay <laughs> I speak English snake snake fish fish
อ๋อครับ
<laughs>
โอเค
อ๋อขอขอบคุณมากเลยฮะนี่จาก
อะไรให้ออยเอา ไอ้ที่
อ่า
บำบัดมาไปดูที่เหลือกี่คน
ขอขอบคุณมากเลยนะอันนี้เป็นพี่น้องชาวต่างชาติที่เป็น FC นะติดตามข่าว
นักเอาปูหู
นะติดตามพี่หมอปลาย
260 นักเอาปู260
อ๋อดูข่าวมา
ปูหู นี่ปูหูtoi
You speak Thai
mitä se älä hä se on ร้อยเอ็ด
มาจากร้อยเอ็ด
ไปร้อยเอ็ดได้ข่าวไปร้อยเอ็ดก็ไปร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดอาญาร้อยเอ็ดตำรวจ no good
อ๋อตำรวจไม่ดีเลย
โอ้sano no no no
อ๋อ
ตำรวจ sano toi Kanchanaburiin
อ่า
äkki Kanchanaburiin Kanchanaburi sano
มากาญจนบุรีอีก
อ๋อ
aja puri
อยู่ตามไปที่
ร้อยเอ็ดก่อน
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดตำรวจ
อ่า
no good
ตำรวจไม่ดีเลย
no
โนกูด
อยู่ก็เลยตามไปที่กาญจนบุรี
Kancana sano Kanchanaburi Kanchanaburista sano
อ่า อ๋อกาญจนบุรี
มาเพชรบุรี
กาญจนบุรีบอกว่าพวกน้องๆมาอยู่ที่เพชรบุรี
joo
อยู่ก็เลย ตาม มา
piik piik aja aja
อืม
no visa no visa
ตั้งใจมากตั้งใจมาก
ตั้งใจมากเลย
Lasse ดี
ขอบคุณมาก
no visa
ในนามของพี่น้องปวงชนชาวไทยขอขอบคุณมาก
Lasse auttaa Thailand
อืมเพื่อ
Thailand big big เก็บเก็บ มาเซเอา
โอ้ เพราะว่าดูจากตามข่าวมาเห็นน้องๆเป็นโรคผิวหนัง ก็เลยนำยามาไปอุตส่าห์ตามไปที่ขอนแก่น
มากับสองคนกับลุง
มาสองคนกับลุงเนี่ยจ้างลุงขับรถมานั่งมาเป็นเพื่อน นะตามไปที่ขอนแก่นตำรวจไม่ดีเลย ตำรวจก็บอกว่าอยู่ให้ไปที่กาญจนบุรี
เนี่ย
ไปที่กาญจนบุรีน้องๆไม่อยู่แล้วก็เลยมาที่เพชรบุรี
นี่
ใช่ไหม Yes or no
No good.
เดี๋ยวผมต้องหาล่ามซะแล้ว นะ
โอเค
แต่เอาเป็นว่าผมขอขอบพระคุณมากเลยวันนี้มาเดี๋ยวรอน้องๆเดี๋ยวจะมาทายา
อันนี้ ตุเรละเตลำปาน
มาเนี่ยมาทายามา
ปาน
โอเค
โอเค
ทายาก่อน
ลองดูลองดู
เป็นตรงไหนมั่ง โอ้ยนั่งนี่ นั่งนี่
ทายาลองทายาดู
เป็นตรงไหนมั่งเดี๋ยวเขาจะทายาให้
No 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 no. โอ้ยโอเคโอเค โอ้ย
ฝรั่งนะนำยามาให้
ทีละขาทีละข้างข้างทีละข้าง
นะนำยามาให้โอ้โหอุตส่าห์ตามมานะ เขาอยู่ลำปางนะฮะแต่ภาษาที่ผมไม่เก่งต้องขออภัยด้วยนะ เพื่อจะมารักษาให้กับน้องๆที่เป็นโรคผิวหนัง
ไม่เคยมีคนเหรอ อ๋อมีคนไหม
ไปเรียกมาไปเรียกมาไปเรียกมา กินข้าวอยู่ป่ะ
คนไหนที่ไม่ได้ทายามาทา
ไม่ขึ้นต้องขึ้นแบงบนต้องขึ้นแบงบน
ที่เป็นแผล
เขาขึ้นไปแล้วมา
เขาขึ้นไปแล้วแต่ไม่รู้เดี๋ยวให้มันไปไล่
อ๋อ เดี๋ยวให้เขาขึ้น ไปทางบน
No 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 no. Silent. No no hospital. No no vaccine. No ยา No no กินกิน No no no.
No วัคซีนโดยา
No no no.
ไม่ต้องกินยา
ไม่ต้องกินยา
ทายาอย่างเดียว กับขังใจ
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย สามบ้านกับปุ
อืม
สาม
3 วันหาย
3 วัน3 วันหาย3 วันหาย
10 minuutti nopea. โอเค
มาเข้าคิวทายา
น่ารักมากเลย อุตส่าห์มาที่มาจากลำปางนะ ตามน้องๆไปในที่กาญจนบุรี
นี่เป็นฝรั่งขนาดนี้นะบอก
ก็ไม่เจอแล้ว นี่เป็นฝรั่งนะฮะ ยังมีความเมตตานะ ต้องขอยกย่องชื่นชมด้วยนะฮะ What is your name?
Lasse.
Lasem. Mr. Lasem นะ
มีรีสอร์ทอยู่ที่ลำปาง
อ๋อเขามีรีสอร์ทอยู่ที่ลำปาง วันนี้เขามาเองนะ
ได้เมียอยู่ลำปาง
รีสอร์ทปังอโลวี
ลำปางอรอเด
รีสอร์ทปางอลอเดย์โอ้โหเจ้าของรีสอร์ทที่ลำปางนะ
เปลา เน เก เอ
เจ้าของ
คาราโอเกะ
สุดยอดมากเลย
แกรู้ข่าวว่าแกไปร้อยเอ็ด
อืม
ตำรวจบอก no good ไม่มีมา
<laughs> No good ตำรวจ
อ๋อ
กาญจนบุรี
แกรู้ข่าวแกตามไปที่ร้อยเอ็ดนะเรื่องของเรื่องแต่ว่าตำรวจบอกว่าไม่มีไม่มีแกก็เลยตามมาที่กาญจนบุรีพอมา
ร้อยเอ็ด
มา
กาญจนบุรีอีกเอา
ไม่มีอีก
ไม่มีฮะเขามาอยู่ที่บ้านหมอปลากันหมดแล้ว นะฮะโอ้ต้องขอขอบคุณมากนะ บ้านพี่น้ำฟ้าบ้านพี่หมอปลาต้องขอขอบพระคุณนะฮะฝรั่งหัวใจไทยมีภรรยาเป็นคนไทย
เอ๊
มีรีสอร์ทอยู่ที่ลำปาง
อืม
วันนี้มาเองเลย
อืม
มียาแก้คันเขาบอกว่า3 วันหาย
อืม
นะฮะ
ยาหลอดยาหลอดยาหลอดไอ้นม
โยโยโย
นมนมนม
แล้วยาหลอดของเขาเองอะ
ยาหลอด
อ๋อเขาให้เหรอ
โอเค
โอเคนะครับขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
No no no
ให้ไปทาเหรอ
โยป
ไอ้นมมาไปนม
อ๋อเขา มียาหลอดให้ทาด้วย อ๋อนี่อันนี้คือให้ใช่ไหมแจกเป็นชุดเหรอ อ๋อไม่เกี่ยวมีอันนี้อันเดียว
เอาขึ้นไปทาบน
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปตามไปทางบนครับ
ถ้าแต่ นี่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 
นี่ก็ทาได้เนี่ย
มามามาบ้านมานะขอบคุณมากครับ
ทาก่อน